รายการ at Energy ที่นี่มีคำตอบเรื่องพลังงานเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ทุกเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้ ทุกคำถามด้านพลังงาน พบกันได้ที่นี่ค่ะ รายการ at Energy ที่นี่มีคำตอบเรื่องพลังงาน วันนี้นุ้ยสุตารับหน้าที่แทนพี่โน้ตทวัฒน์นะคะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่า ถ้าเราจะไปดูดอกทิวลิป ดูดอกลิลลี่ หรือว่าทานสตรอเบอรี่ เราจะต้องไปที่ไหนคะ
ต่างประเทศอะค่ะที่มีอากาศหนาวๆค่ะแล้วก็ ภูมิอากาศก็น่าจะมีหิมะนะคะ
ก็อาจจะเป็นทางภาคเหนือ ที่มีอากาศหนาวๆหรือหรือทางแถบประเทศที่มีอากาศ หนาวนะฮะ
ครับก็พอทราบอยู่ก็น่าจะเป็นแถบแถบเหนือนะครับ
และถ้านุ้ยจะบอกว่าเรามาดูได้ที่จังหวัดระยองในช่วงเดือนเมษายน คุณผู้ชมจะเชื่อนุ้ยไหมคะ
ที่จังหวัดระยองมีดอกทิวลิปด้วยเหรอคะ
อ๋อมีด้วยเหรอคะ
ยังไม่ทราบเลยครับ
ที่นุ้ยพูดถึงเรื่องการดูดอกทิวลิป ดอกลิลลี่ หรือว่าไปกินสตรอเบอรี่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะเปลี่ยนรายการไปเป็นรายการพาเที่ยวพากินนะคะ แต่ว่านุ้ยจะพามาดูนวัตกรรมด้านพลังงานใหม่ๆของประเทศไทยเราค่ะ ซึ่งความมหัศจรรย์นะคะก็คือการที่สามารถทำให้ไม้เมืองหนาวออกดอกสวยงามได้ที่นี่ จังหวัดระยองค่ะ
ความมหัศจรรย์ที่ไม้เมืองหนาวอย่างดอกทิวลิปจะสามารถออกดอกสวยงามได้ที่จังหวัดระยองนี้ คงไม่ใช่เรื่องธรรมดาอย่างแน่นอน ยังไงแล้วตามพี่นุ้ยไปชมความมหัศจรรย์กันต่อเลย
มาถึงจังหวัดระยองทั้งทีนะคะ ก็ต้องให้ไกด์เจ้าถิ่นเนี่ยพาเราเที่ยวค่ะ และตอนนี้นะคะ นุ้ยก็อยู่กับพี่สิริวัฒนผลเลิศพลังงานจังหวัดระยองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนที่นุ้ยจะพาแฟนๆรายการเนี่ยไปดูถึงนวัตกรรมใหม่ๆทางด้านพลังงานกัน อยากจะถามพี่สิริวัฒน์ค่ะว่าทางกระทรวงพลังงานเองเนี่ยมีนโยบายในการส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนให้มีการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่ายังไงบ้างคะ
ก็ในส่วนของกระทรวงพลังงานนะครับ ก็เป็นผู้ที่จะกำกับดูแลในเรื่องกฎหมาย ตั้งแต่เรื่องความปลอดภัยแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องการอนุรักษ์พลังงาน
ค่ะ
ตลอดจนใช้เรื่องพลังงานทดแทนต่างๆนะครับ
ค่ะ แล้วถ้าถามถึงที่จังหวัดระยองเองค่ะ เรามีการส่งเสริมให้มีการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่ายังไงบ้าง มีตัวอย่างชัดเจนที่เห็นได้ไหมคะ
ก็ตัวอย่างชัดเจนก็จะมีของบริษัทปตทนะครับ
ค่ะ
เขามีการใช้นำเอาความเย็น ซึ่งจากการที่ว่า เพิ่มความร้อนให้กับของ แอล เอ็น จี Liquid Natural Gas เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ให้กลายเป็นแก๊สธรรมชาติ ก็คือเขาจะได้ความเย็นตัวนั้นออกมา ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะใช้น้ำทะเลเนี่ยมาเป็นตัวที่ให้ความร้อนให้มันกลายเป็นไอ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ได้เอาน้ำความเย็นตัวนั้นนะครับ กลับมาใช้เพื่อจับปลูกพืชเมืองหนาวที่จังหวัดระยองแล้วครับ
โอ้นั่นหมายความว่าเราจะสามารถเห็นไม้เมืองหนาวที่ระยองได้แล้ว
ครับ ครับ
ที่ไหนคะ จะไปดูได้ที่ไหน
นี่เลยครับที่สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนะ ครับ
อ๋ออยู่ด้านหน้าแล้วไม่น่าละคะพี่สิริวัฒน์ถึงนัดให้นุ้ยมาที่นี่
ครับ ครับผม
นะคะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมได้เลยไหมคะ
ครับขอเชิญเลยครับ เดี๋ยวเราก็ได้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของทางปตทไปแล้วนะครับเรียนเชิญเลยครับ
ค่ะไปค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาด้านในแล้วนะคะ เห็นมีบอร์ดจัดแสดงหลายอย่างเลย เราจะได้เรียนรู้อะไรบ้างคะในนี้
ครับส่วนตรงนี้ก็เป็นส่วนอาคารที่เรา มีโครงการเกี่ยวกับเรื่องพืชเมืองหนาวนะครับ
เช่นในการที่เราจะวิจัยต่างๆ เมื่อก่อนนี่ที่เชียงใหม่เนี่ยเราเราวิจัยได้แค่สองเดือนต่อปี แต่ปัจจุบันเนี่ยเราวิจัยที่นี่เนี่ยได้ทั้งปีเลยนะครับแล้วก็ทำให้การการพัฒนาความรู้เนี่ยในส่วนของงานวิจัยเนี่ยไปได้อย่างรวดเร็วนะครับผม
วันนี้ ผมอยากให้ทุกคนมั่นใจว่าน้ำมันแก๊สโซฮอล์เนี่ยใช้ได้กับรถยนต์ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า และจักรยานยนต์ สี่ จังหวะทุกรุ่น ซึ่งถ้าคุณใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์คุณจะประหยัดกว่าน้ำมันเบนซิน
ท่านครับ อันนี้งานแต่งครับ
ก็ของมันดีอะเลยอยากจะบอก เร่งดีไม่มีสะดุด เอ้า ใช้โย
สวัสดีคะ
สวัสดีครับสวัสดี่ครับ
โอ้โห ตอนนี้เรามารวมตัวกันอยู่ตรงไหนคะเนี่ย
อืม อ๋อตรงนี้ก็เป็นสวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพครับก็
สวนสมุนไพรค่ะ
ครับ ครับอันนี้สร้างขึ้นมาพร้อมกับโรงแยกก๊าซนะครับ
อ๋อ
ซึ่งเราเมื่อประมาณสักยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เรามาสร้างโรงแยกก๊าซที่ระยองแล้วเราก็ได้สร้างสวนสมุนไพรเพื่อเป็นพื้นที่สีเขียว
อ
ให้กับื
ม
ชุมชนให้กับ ระยองนะครับ
นั่นคือจุดเริ่มต้นเลยของการเกิดสวนสมุนไพรแห่งนี้
ใช่ครับ
ว่าแต่เราอยู่ข้างหน้าตรงนี้แล้วเนี่ยนี่อยากเข้าไปดูด้านในว่ามันมีอะไรอยู่ภายในบ้างอะ
อ๋อยินดีเลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาด้านในแล้วนะคะ เห็นมีบอร์ดจัดแสดงหลายอย่างเลย เราจะได้เรียนรู้อะไรบ้างคะในนี้
ครับส่วนตรงนี้ก็เป็นส่วนอาคารที่เรา มีโครงการเกี่ยวกับเรื่องพืชเมืองหนาวนะครับก็มีจุดเริ่มต้นมาครับมาจาก
ค่ะ
แก๊สธรรมชาติของเราเราก็เลยให้ธีมของเราว่าเป็น
อืม
Miracle of Natural Gas คือเป็นมหัศจรรย์แห่งแก๊สธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จุดเริ่มต้นก็คือจากปตท.มีโครงการที่จะนำเข้าแก๊สที่เรียกว่า แอล เอ็น จี นะครับซึ่งมันมีอุณหภูมิ ติดลบถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปดองศา
อืม
นะครับ คือแก๊สในอ่าวเราก็ยังมีอยู่นะครับแต่เราใช้มานานก็อาจจะไม่เพียงพอต่อความต้องการก็จำเป็นต้องนำเข้าแก๊สจากต่างประเทศการนำเข้าแก๊สก็ต้องทำแก๊สเนี่ยที่มีสถานะที่เป็นของเป็นเป็นอากาศหรือเป็นแก๊สเนี่ยให้เป็นของเหลวก็ต้องติดลบประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดองศาเมื่อมาถึงบ้านเรามันก็จะต้องมาทำให้กลายเป็นแก๊สอีกก็ต้องเอาน้ำทะเลมาทำเอาความเย็นนี้ออกซึ่งก็ทำให้เราสูญเสียพลังงานความเย็นไปเปล่าๆเราก็เลยมีแนวคิดที่จะเอาความเย็นนี้มาใช้ประโยชน์นะครับในทางด้านการเกษตรนะครับก็ได้รับความร่วมมือกับโครงการหลวงแล้วก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับมาช่วยกันวิจัยว่าเราจะนำความเย็นเนี้ยมาใช้ในการปลูกพืชเมืองหนาวได้อย่างไรนะครับจุดเริ่มต้นเราก็เราก็เริ่มปลูกที่ทิวลิปก่อนนะครับเพื่อเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรเป็นแรงดึงดูด นะครับเพื่อสร้างความประทับใจว่าเออเราสามารถเอาแก๊สธรรมชาติเนี่ยมาปลูกดอกไม้ได้
ค่ะ
แนวคิดการนำความเย็นจากพลังงานที่เหลือใช้มาปลูกไม้เมืองหนาว เป็นแนวคิดที่มหัศจรรย์มากๆเลย สมกับฉายา The Miracle Natural Gas หรือมหัศจรรย์แห่งก๊าซธรรมชาติ
เข้ามาส่วนนี้รู้สึกสดชื่นเลยนะคะ นี่ขนาดเป็นแค่ภาพของไม้ดอกที่ปลูกได้ที่นี่ มีทิวลิปหลักๆเลยที่เห็นสีสดใสเลยนะคะ
ใช่ครับครับ
นี่เป็นแนวคิดที่ต่อยอดมาจากการที่เราเอาพลังงานมาใช้ให้คุ้มค่าที่สุดถ้าถามถึงโครงการในอนาคตที่จะต่อยอดไปเรื่อยๆ
ครับ
เพิ่มมูลค่าจากพลังงานเหล่านี้อีกเนี่ย จะมีอะไรที่เราจะได้เห็นในระยะอันใกล้นี้บ้างคะ
ครับ ครับก็การปลูกทิวลิปเนี่ยต่อไปมันก็จะออกไปเป็นอาชีพของชุมชน
ค่ะ
แต่ชุมชนก็ต้องอดใจรอสักนิดหนึ่งไอ้นิดหนึ่งเนี่ยอาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการวิจัยว่ามันคุ้มค่าทางเศรษฐกิจหรือเปล่าแล้วก็วิจัยในเรื่องของการที่จะนำความเย็นเหลือใช้เนี่ยให้มันสามารถขนถ่ายไปสู่ชุมชนได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะ ถ้าเมื่อการวิจัยเนี่ยมันสำเร็จขึ้นมานะเราก็คงเผยแพร่ไปชุมชนแล้วก็ให้ชุมชนมาเรียนรู้และสามารถเอาไปประกอบอาชีพเองได้
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยเราก็พยายามสร้างตรงนี้ให้เป็นตลาด สำหรับชุมชนจะได้นำดอกไม้หรือพืชเมืองหนาวที่เขาปลูกได้เนี่ยมาขายได้นะครับเราก็จะสร้างให้ครบวงจรนะนอกจากผลิตด้วยแล้วก็ยังขายด้วยนะครับมีตลาด
ค่ะ
ครับแล้วก็ในในปัจจุบันเนี่ยอย่างที่พี่โชคชัยได้เรียนไปแล้วครับก็คือว่าถึงแม้ว่าชุมชนต้องอดใจนิดหนึ่งแต่ในแง่การศึกษาเนี่ยไปได้อย่างรวดเร็วมากเพราะว่าอย่างเช่นอย่างเช่นในการที่เราจะวิจัยต่างๆเมื่อก่อนนี่ที่เชียงใหม่เนี่ยเราเราวิจัยได้แค่สองเดือน
ค่ะ ค่ะ
ต่อปีแต่ปัจจุบันเนี่ยเราวิจัยที่นี่เนี่ยได้ทั้งปีเลยนะครับแล้วก็ทำให้การการพัฒนาความรู้เนี่ยในส่วนของงานวิจัยเนี่ยไปได้อย่างรวดเร็วนะครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นอีกไม่นานเกินรอแน่นอนนะคะอีกอึดใจเดียวก็จะกระจายไปสู่ชุมชนแล้วก็น่าจะต่อยอดเป็นโครงการอื่นๆที่มีประโยชน์ยิ่งยิ่งขึ้นนำพลังงานมาใช้ให้มีคุณค่ายิ่งขึ้นไปอีก
อ่าครับครับ ใช่ ครับครับ
โอ้โห เห็นภาพแต่ละภาพแล้วอยากจะสัมผัสของจริงบ้างแล้วละสิ
เอาละค่ะเราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าที่สวนสมุนไพรแห่งนี้เนี่ยได้นำพลังงานมาใช้อย่างคุ้มค่าเกิดประโยชน์ยังไงนะคะเห็นผลผลิตไม่ว่าจะเป็นดอกทิวลิปดอกลิลลี่แล้วก็สตรอเบอรี่แต่ว่าเห็นแต่ในภาพค่ะ
ครับผม
อยากเห็นของจริงบ้าง
ได้เลยครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทางเราจะพาไปดูครับเดี๋ยวพี่โชคชัยจะพาไปชมของจริงนะครับผมตรงนู้น
ดีค่ะเดี๋ยวเราไปกันทั้งหมดเลยนะคะไปเยี่ยมชมของจริงกันค่ะ
ครับผม ครับ ได้เลยครับผมเดี๋ยวเชิญเลยครับ
นะคะเพลินมากนั่งชมรอบทั่วสวนสมุนไพรด้วยรถเอ็น
ใช่ครับผม
จี วี คันนี้
ครับผม
ครับ นอกจากเพลินแล้วเนี่ยเรายังได้ใช้พลังงานราคาถูกนะครับ แล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมด้วย
ค่ะ
คือว่าตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มงอกแล้วครับอันนี้ก็เป็นการที่เรามีเทคนิคก็คือว่าตอนที่เขามาเนี่ยเขาเย็นกว่านี้จากนั้นปุ๊บเราค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิเข้าไปเขาก็จะเริ่มงอกเหมือนกันว่าเขาพบฤดูใบไม้ผลิ
ค่ะ ค่ะ หมายความว่าก่อนหน้านี้เย็นกว่านี้
อ่า
ผมกลับบ้านมาวันนี้ หลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลง ชีวิตของชาวบ้านที่เนี่ยดูมีความสุข เราทำก๊าซชีวภาพจากของเสียและมูลสัตว์ เรามีไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ใช้กันเองอย่างทั่วถึง โดยไม่ต้องพึ่งพาจากภายนอก กลับบ้านครั้งนี้ผมตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ที่นี่ตลอดไป
มีพลังงานมีความสุข กระทรวงพลังงานมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อไทยทุกคน
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปยังโรงเรือน
ครับผม
ไปเห็นผลผลิตจริงๆกันบ้างนะคะหลังจากเห็นจากภาพมาแล้วแต่ว่าที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ค่ะเราเดินทางไปที่โรงเรือนเนี่ยด้วยรถ
ใช่ครับ เอ็น จี วี ครับผมอ่าก็เป็นก็เป็นในส่วนของของผลิตภัณฑ์อันหนึ่งนะครับที่
ค่ะ
ที่ทางทางธุรกิจก๊าซนะครับของบริษัทปตทก็มีการจำหน่ายอยู่แล้วให้ประชาชนทั่วไปใช้นะครับก็ในส่วนของสวนสมุนไพรเนี่ยเราก็นำรถที่ใช้พลังงาน
ค่ะ
เอ็น จี วี มาใช้งานนะครับก็หนึ่งก็คือว่าเรื่องประหยัดด้วยสองก็คือว่าในส่วนของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมาก็น้อยกว่ารถทั่วไปด้วยนะครับ
ค่ะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ใช่แล้วนะครับทุกท่านที่มามาที่นี่ก็ได้รับบริการฟรีนะครับในการเยี่ยมชมนะครับสวนสมุนไพรนะครับผม
ค่ะ ใช่ แล้วนั่งสบายมากนะคะไม่มีกระตุกกระตุกใช่ไหมคะ
นะฮะ อ่าครับสบายมาก
ข้างหลังนี้นั่งแบบว่าสบายนิ่มเลยนะคะ
อ่าฮะ
ถ้านั่งไปอีกสักพักคงมีหลับกันบ้างแหละ
<laughs>
ตอนนี้เราทั้งหมดมายืนอยู่หน้าโรงเรือนแล้วนะคะ ว่าแต่ด้านหลังเนี่ยเป็นโรงเรือนอะไรบ้าง
อ่าในส่วนของโรงเรือนนะครับก็เป็นโรงเรือนงานวิจัยนะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะมีในส่วนของดอกทิวลิปนะครับที่เราเพาะพันธุ์ที่จะพยายามจะยืดอายุนะครับแล้วก็รวมถึงนำไปนำไปใช้ในช่วงเดือนเมษายนนะครับแล้วก็รวมถึงในส่วนของการที่มีดอกที่เริ่มออกมานะครับแล้วก็ไว้โชว์สำหรับการที่คนที่มาเยี่ยมชมสวนสมุนไพรเนี่ยสามารถได้เห็นทิวลิปและลิลลี่ทุกวันครับผมครับ
ค่ะ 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 อืมเดี๋ยวไปดูต้นกำเนิดของเขากันก่อนด้านในไปเลยค่ะ
ครับผมได้เลยครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ภายในห้องแรกเกิดของดอกทิวลิปนะคะจะมาเห็นหน้าตา
ครับ
baby ก่อนที่จะเป็นดอกสวยๆที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับผม
อยู่ในนี้เหรอคะ
ใช่ครับอ่าเชิญเลยครับพี่โชคเปิดได้เลยครับ <laughs> อ่าครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็น
เปิดเลยค่ะทำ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 แท้แด อย่าแปลกใจนะคะ นี่ค่ะ baby ทิวลิป
ครับผม
นี่คือก่อนจะเป็นดอกสวยๆที่เราเห็นต้นกำเนิดเลย
ใช่ครับใช่ครับก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มงอกแล้วครับอันนี้ก็เป็นการที่เรามีเทคนิคก็คือว่าตอนที่เขามาเนี่ยเขาเย็นกว่านี้จากนั้นปุ๊บเราค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิเข้าไปเขาก็จะเริ่มงอกเหมือนกันว่าเขาพบฤดูใบไม้ผลิ
ค่ะ ค่ะ
อ่าครับ
หมายความว่าก่อนหน้านี้เย็นกว่านี้
เย็นกว่านี้นิดนึง
นี่เราจะแข็งแล้วนะคะ <laughs> คือจะบอกว่าอยู่นี้หนาวมาก
<laughs> ก็คือคือคือจริงๆมันเหมือนกับว่าเราอยู่ในต่างประเทศนะฮะหน้าฤดูที่หิมะตกเนี่ยก็คือมันเย็นกว่าศูนย์องศาใช่ไหมก็เป็น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ลบเป็นอะไรเงี้ยเขาก็จะจำลองว่านั้นเนี่ยเขาเพาะเสร็จปุ๊บเขาก็จะเก็บอุณหภูมิไว้อย่างนั้นแล้วก็แช่เย็นไว้
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่หลังจากที่แช่เย็นไว้แล้วก็มาค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิ
ตอนนี้ส่งมาถึงบ้านเรา
อ่าครับ
ในห้องเบบีนี่อุณหภูมิเท่าไหร่คะ
อ่าประมาณสี่องศา
พอบอกปุ๊บหนาวทันทีค่ะ ตอนแรกก็ยังยืนกันได้นะพอบอกสี่องศา
สี่สี่ ใช่ใช่ฮะก็ก็นี้อันอันนี้แล้วก็เป็นเป็นอ่าที่ import เข้ามานะครับจากจากต่างประเทศก็เป็นหลายๆพันก็เดี๋ยวจริงๆแล้วที่นี่ไม่เคยเปิดให้ใครเห็นเลยนะฮะ
โอ้
อ่านะฮะก็ก็เป็นรายการแรกที่ได้เห็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปอีกห้องหนึ่งก็คือว่าหลังจากที่เราเขาพร้อมที่จะเจริญเติบโตเนี่ย
ดีใจมากค่ะ ค่ะ
เราไปทำยังไงให้เข้าไปอยู่ในกระถางแล้วเราทำยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวพาไปชมอีกห้องหนึ่งครับผม
ถัดจากห้องอนุบาลห้องเบบีนั้นแล้วเรามาห้องนี้ห้องอะไรคะ
อันนี้เราเรียกว่าห้อง rooting ครับผมก็เป็นเป็นส่วนที่ทำให้เกิดราก
Rooting
ก็คือเราก็จะขยับอุณหภูมิมาอีกนิดนึงก็คือจำลองเหมือนกับว่าเขากำลังจะเข้าฤดูใบไม้ผลินะครับผม
อืม ค่ะ นี่คือเขาอยู่ในกระถางนี้แล้วเหรอคะ
ใช่ก็คือเราฝังหัวลงไปในกระถางนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เราก็ดูแลก็คือมีความชื้นที่เราควบคุมไว้นะครับผมแล้วก็จากนั้นปุ๊บเขาก็ค่อยโตผุดออกมา
อ๋อ ค่ะ สักกี่วันคะมันถึงจะแบบเริ่ม
ในส่วนนี้เนี่ยเราจะเก็บไว้ประมาณสักหนึ่งเดือน
อ
ครับผมคืรับประมาณ
มก็จะเริ่มขึ้นมาแล้วเขียวๆแบบนั้น
ใช่ใช่ใช่ไอ้หนึ่งหนึ่งหนึ่งเดือนนี้ต้นเท่านี้แหละฮะ
อ๋อ
อ่าครับผมครับ
ก็อยู่ในนี้อีกประมาณหนึ่งเดือน
ใช่ใช่ครับผม
อุณหภูมิเท่าไหร่คะในนี้
ตอนนี้ประมาณเจ็ดองศา
โอ้โห อุ่นกว่าเมื่อกี้นิดนึงกว่าเมื่อกี้นิดนึง
ครับ อุ่นครับ อุ่นกว่าเมื่อกี้นิดนึงกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะฮะ
อืม ไปรีบดูแล้วให้เขารีบพักเราจะได้รีบไปด้วย
รีบ ครับผม
โอ้ เข้ามาแล้วรู้สึกว่าต้องถ่ายรูปค่ะ เป็นบรรยากาศแบบนี้เลย สวยมากๆเลยค่ะ นี่คือมันโตถือว่าเต็มที่ไหมคะ
เต็มที่แล้วครับ แล้วก็เริ่มเริ่มที่จะจะโรยนิดนึงครับ
โอ้ มาที่สวนสมุนไพรเราจะได้เห็นตลอดไหมคะ
ครับ ก็มีตลอดครับ ถ้าช่วงที่ถ้าตรงกับช่วงที่มันออกดอกพอดี แต่ว่าเรามีการปลูกอยู่ตลอดเวลาครับ
อืม เราอยู่กับสิ่งสวยงาม ดอกไม้สวยๆอยู่ตรงหน้าแล้ว
ใช่ครับ
แต่กว่าจะเป็นแบบนี้เนี่ย เราเอาต้นตอหรือว่าเขาเรียกว่าพันธุ์เขามาจากไหนอะคะ
อ๋อเราจะเอาเราซื้อตัวหัวพันธุ์นี่มาจากเนเธอร์แลนด์ครับ แล้วเราก็มา
โดยตรงเลย
rooting มันแล้วก็มาปลูก
อืม
แล้วก็จนมันออกดอกขึ้นมานะครับ
ค่ะ
อันนี้ใช้ engineer ปลูกนะครับ ไม่ได้ใช้
โอ
จบจากชาวสวนที่ไหนมาปลูก
้ จริงเหรอคะ โอ้โห
Engineer engineer เครื่องกลกับนักวิทยาศาสตร์ครับ
โอ้โหจากตอนนั้นมาถึงตอนนี้ผ่านมานานแค่ไหนคะ
ครับผม
ออกมาเป็นผลผลิตที่สวยงามขนาด
ก็เราปลูกประมาณตอนนี้ก็ประมาณสองปีแล้ว ในช่วงแรกๆก็มีปัญหานิดหน่อยในเรื่องของโรคซึ่งเนื่องจากว่ามาอยู่เมืองไทยความชื้นบรรยากาศอะไรก็แตกต่างกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
โรคมันก็เจริญเติบโตได้แตกต่างกัน แต่ตอนนี้เรารู้มันแล้วว่ารู้ธรรมชาติของมันแล้ว เราก็สามารถปลูกนะครับ ต้นออกมาก็ได้แข็งแรงใกล้เคียงกับที่ประเทศเนเธอร์แลนด์
ค่ะ
ไม่ใช่มินิ ทิวลิปครับอันนี้เป็นทิวลิปจืริงๆ
อ มถามถึงปัจจัยที่เราดูแลเขาว่าเรานำพลังงานหรือว่าเอ่อการวิจัยอะค่ะว่าเราต้องดูแลเขายังไงเป็นพิเศษบ้าง
ก็ในส่วนของงานวิจัยนะครับก็คือว่างานวิจัยเนี่ยก็เป็นความรู้ที่ได้จากท่านอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับผมแล้วก็ในส่วนของการดูแลพิเศษก็คือการเติม
ค่ะ
ซี โอ ทู ลงมาในบรรยากาศนะครับทำให้เขาเจริญเติบโตเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของพลังงานเนี่ยเราก็ดูแลโดยการที่ว่าเราใช้พลังงานความเย็นเนี่ยที่เหลือใช้จากในส่วนของการทำความเย็นของอาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับในส่วนสมเด็จพระเทพเนี่ยเราก็ใช้พลังงานความเย็นส่วนที่เหลือเนี่ยนำมาใช้นำมาใช้เพาะเลี้ยงเขานะครับอ่าแล้วก็เขาก็เจริญเติบโตได้เช่นเดียวกับที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ครับผม
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ครับก็ซึ่งพลังงานนี่ก็เป็นพลังงานจากแก๊สธรรมชาติ
โอ้โฮคุ้มค่ามาก ค่ะ
ครับ
โอ้โฮ แล้วออกมาสวยงามขนาดนี้ชื่นใจนะคะ
ครับผม
ไม่น่าเชื่อเลยว่าของเหลือใช้จากพลังงานจะสามารถสรรสร้างความงดงามเช่นนี้ได้ เห็นแล้วก็อิจฉาพิธีกรของเราจริงๆ ที่ได้ใกล้ชิดกับความงดงามของดอกทิวลิปแบบนี้
เห็นสีสันสดใสอยู่ตรงหน้าขนาดนี้ดูเหมือนเยอะนะคะ แต่ทราบมาว่านี่เป็นส่วนน้อยถ้าเทียบกับช่วงที่ผ่านมาวาเลนไทน์นี่เรามีการจัดการแสดงดอกไม้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับในช่วงวาเลนไทน์เนี่ยเราก็มีการจัดแสดงแล้วก็เปิดตัวทิวลิปตัวนี้นะครับ
อืม
ก็เกินคาดนะครับ
ค่ะ
ตอนแรกเราคิดว่าจะมีคนมาดูดอกทิวลิปประมาณสักหมื่นคน
ค่ะ
แต่ของออกมาจริงๆนี่ประมาณสักสี่หมื่นคน
โอ้โฮ
ก็ทำให้สวนทิวลิปเนี่ยแน่นไปด้วยคน ช่วงวันหลังๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูทิวลิปอาจจะดูคนแทน
ค่ะ ทิวลิปที่จัดแสดงตอนนั้นเยอะขนาดไหนคะ
<laughs> ก็ประมาณสักสี่หมื่นดอกอะครับ
พอๆกันเหมือนหนึ่งต่อหนึ่งคนมาดูกับดอกทิวลิป
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ครับครับตอนช่วงวันท้ายๆเนี่ยก็ก็มีมีแบบว่าผลตอบรับที่ดีมากเพราะว่ามันมีทั้งโซเชียลเน็ตเวิร์กมีทั้งทีวีที่ได้มาถ่ายไปแล้วนะครับก็วันท้ายๆนี่ก็แบบว่าคนก็รอรอคิวเข้าโรงเรือนกันแบบว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แน่นเลย
ก็ต้อง
แน่น
อ๋อเราต้องจำกัดด้วยจำนวนคน
ต้องแน่นเนาะ ก็ก็คือก็คือยืนได้เท่าที่ยืนได้ครับ
<chuckles> คือยืนได้อาจจะขยับตัวไม่ได้อะไรอย่างนั้น
<laughs> ใช่ใช่
ก็ครั้งต่อไปอาจจะประมาณสักช่วงวันแม่
นะคะ
แล้วก็ช่วง
อืม
ครับ
วันพ่อเราก็จะจัดอีกสักสองรอบ
ครับ
ต้องรอติดตามนะคะ
นะครับ
ผ่านทางเฟซบุ๊กได้
ใช่ครับ ได้ครับผม
ได้ครับผม
อืมค่ะติดตามข่าวกันได้ถ้าใครอยากจะมาชมดอกไม้สวยๆแบบนี้นะคะ
นะครับผม
สุดท้ายที่เราเห็นเนี่ยคือผลจากการที่เรานำพลังงานมาใช้อย่างคุ้มค่า
ใช่ครับ
อยากจะให้ทั้งสามท่านนะคะ ฝากสักนิดนึงค่ะสำหรับแฟนๆที่ชมรายการอยู่ว่าเราอ่าน่าจะใช้พลังงานอย่างไรให้รู้คุณค่าเกิดประโยชน์สูงสุด
ครับผมแล้วเจอพี่โชค
ค่ะพี่โชคชัยก่อนเลยค่ะ
ครับก็ในส่วนของทางด้านอุตสาหกรรมอย่างเช่นของโรงแยกก๊าซเนี่ยเราก็พยายามประหยัดพลังงานอย่างที่สุดและใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า อย่างเช่นเอามาปลูกทิวลิปอย่างนี้ เราก็ใช้พลังงานที่เหลือแล้วเหลืออีกนะครับเป็นเป็นของเหลือแล้วมาใช้นะครับ ก็ฝากนะครับประชาชนนะครับเอ่อให้ช่วยกันประหยัดพลังงาน
ค่ะ
เพราะว่าพลังงานในอนาคตมันก็จะมีราคาแพงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ พี่ศิวัฒน์ล่ะคะ
ก็ในส่วนของกระทรวงพลังงานนะครับ ก็เป็นหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งมีผู้ควบคุมเรื่องการกฎหมายต่างๆ ซึ่งกฎหมายต่างๆนะจะสำเร็จผลหรือไม่นะฮะก็ต้องอยู่ที่ผู้ประกอบการ
อืม
ถ้าผู้ประกอบการเนี่ยนะฮะมีแนวคิดหรือว่ามีแนวคิดอะไรต่างๆที่ดีๆเนี่ยนะฮะมันก็เป็นสิ่งที่ดีๆ อย่างที่ปตททำมันนี่นะฮะก็แทนที่จะเอาสร้างมลภาวะในทะเลที่แบบน้ำเย็นลงไปปุ๊บใช่ไหมเขาก็กลับเอาความเย็นตัวนี้กลับมาใช้ได้
ค่ะ
ก็อยากจะฝากนะครับ <coughs> ในสิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ ว่ากระทรวงพลังงานก็ต้องการที่จะรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยประหยัดพลังงาน และในช่วงวันที่ห้าเนี่ยนะฮะถึงเมษาเมษาเนี่ยนะครับก็ขอฝากนิดนึงนะครับว่าอาจจะมีการเกี่ยวเรื่องไฟฟ้านะครับ ก็เรามีการรณรงค์แล้วว่าให้ช่วยกันประหยัดพลังงานหน่อยลดการใช้พลังงานลงนะครับ คือว่าเราก็เป็นรวมตัวในที่หนึ่งแล้วก็ในส่วนหนึ่งนะครับ ก็อยากจะฝากไว้ว่าประหยัดไฟที่บ้านนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับ
ค่ะ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับเรื่องของการใช้พลังงานอย่างประหยัดแล้วก็รู้คุณค่าอย่างที่พี่ๆทั้งสามท่านได้ฝากไว้ค่ะ ทุกอย่างก็เริ่มต้นจากตัวเราช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ เพื่อประเทศของเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสามท่านมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ที่พานะคะนุ้ยเที่ยวชมที่สวนสมุนไพรค่ะ
ขอบคุณครับ
ได้ความรู้แล้วก็ได้ชื่นใจกับดอกไม้สวยๆที่เป็นผลมาจากการที่เรานำพลังงานมาใช้อย่างคุ้มค่าที่สุดด้วย
ครับผม
นะคะเดี๋ยวชมความสวยงามกันต่ออีกสักนิดนึง
ครับผม
ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันด้วย
ครับได้ครับผมขอบคุณ
ก็สุดท้ายอย่าลืมประหยัดพลังงานนะครับ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ ก็ได้เห็นกันแล้วนะคะว่าผลการวิจัยด้านนวัตกรรมพลังงานความเย็นที่เอามาใช้ในการปลูกไม้เมืองหนาว แล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบเกษตรเชิงอนุรักษ์ที่จังหวัดระยองนี้ เป็นหนึ่งในความสำเร็จค่ะ ที่เป็นผลของการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดด้วย และผลที่ตามมาอีกอย่างนะคะ ก็คือประโยชน์ที่เราได้รับร่วมกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสังคมชุมชน และก็สิ่งแวดล้อม ซึ่งก็จะนำไปสู่การเติบโตร่วมกันอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าทุกเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้ และทุกคำถามด้านพลังงาน พบกันได้ที่นี่ค่ะ กับ at Energy ที่นี่มีคำตอบเรื่องพลังงานค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่าการปลูกดอกทิวลิป ดอกลิลลี่ และสตรอเบอรี่ที่สวนสมุนไพรจังหวัดระยองแห่งนี้ ใช้ความเย็นจากกระบวนการลดความเย็นจากก๊าซชนิดใดในการปลูก ตอบข้อหนึ่งก๊าซ เอ็น จี วี ตอบข้อสองก๊าซ แอล เอ็น จี สามารถส่งคำตอบมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด หก ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ ผู้ที่ตอบคำถามถูกจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการไปเลย
ก็อยากจะฝากนะครับ <coughs> ในสิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับว่ากระทรวงพลังงานก็ต้องการที่จะรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยประหยัดพลังงาน และในช่วงวันที่ห้าเนี่ยนะฮะถึงเมษาเมษาเนี่ยนะครับขอฝากนิดนึงนะครับว่าอาจจะมีการเกี่ยวเรื่องไฟฟ้านะครับก็เรา มีการรณรงค์แล้วว่าให้ช่วยกันประหยัดพลังงานหน่อยลดการใช้พลังงานลงนะครับ คือว่าเราก็เป็นรวมตัวในที่หนึ่งแล้วก็ในส่วนหนึ่งนะครับ ก็อยากจะฝากไว้ว่าประหยัดไฟที่บ้านนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับ